เรื่องราวในคืนนี้ผมขอนำเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานเล่าขานมาฝากทุกคนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาว่ากันว่ามีหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาในรายการวิทยุเกี่ยวกับผีที่โด่งดังมากในสมัยก่อน ซึ่งเรื่องราวนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงและลึกลับจนถึงปัจจุบัน ว่าแต่เรื่องมันจะเป็นอย่างไร เรามาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ย้อนกลับไปประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นยุคทองของรายการวิทยุที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ รายการวิทยุที่มีชื่อว่านายตะลุยช็อกเป็นรายการของชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะ และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในหมู่คนรุ่นใหม่สมัยนั้น รายการนี้จะเปิดให้คนฟังโทรเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ลึกลับในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่เชื่อกันว่าเป็นเวลาที่วิญญาณจะออกมาปรากฏตัวได้ง่าย คล้ายๆกับรายการ The Shock หรือ The Ghost ในยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับวัยรุ่นเชียงใหม่ในยุคนั้นรู้จักรายการนี้เป็นอย่างดี เพราะมันเป็นรายการที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และถือเป็นรายการแนวผียุคบุกเบิกเลยทีเดียว จนกลายเป็นวัฒนธรรมย่อยอย่างหนึ่งของวัยรุ่นในสมัยนั้น พวกเขาจะนัดกันฟังรายการทุกคืนด้วยความตื่นเต้น และมักจะนำเรื่องราวที่ได้ฟังมาแลกเปลี่ยนกันในโรงเรียนวันรุ่งขึ้น บรรยากาศในห้องส่งรายการในช่วงนั้นค่อนข้างน่าพิศวง ด้วยการจัดแสงสีที่มืดสลัว เพลงประกอบที่น่าขนลุก และการนำเสนอของดีเจที่สามารถสร้างบรรยากาศให้น่าติดตามได้อย่างดีเยี่ยม ทุกคืนจะมีผู้ฟังโทรเข้ามาเล่าเรื่องราวน่าขนพองสยองเกล้ามากมาย ตั้งแต่เรื่องผีในโรงเรียน ผีในวัด ไปจนถึงผีที่ตามมาบ้าน จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ทำให้รายการต้องหยุดออกอากาศไปเป็นเวลานาน และกลายเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ คืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ที่อากาศค่อนข้างหนาวเย็น ท้องฟ้ามืดมิดไร้จันทร์ ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ บรรยากาศโดยรอบสถานีวิทยุค่อนข้างเงียบเหงา มีเพียงแสงไฟจากตึกสถานีที่สว่างอยู่หลังเดียว ในคืนนั้นมีผู้ฟังโทรเข้ามาในรายการเพียงไม่กี่สาย และเรื่องที่เล่าก็ดูธรรมดา ธรรมดา ไม่น่าตื่นเต้นหรือน่ากลัวเลย เมื่อเทียบกับคืนก่อน ก่อนที่มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมากมาย ดีเจที่กำลังจัดรายการเริ่มรู้สึกว่าคืนนี้เรื่องราวค่อนข้างน่าเบื่อ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นพอที่จะทำให้ผู้ฟังติดตามได้ ดีเจพยายามสร้างบรรยากาศด้วยการเล่าเรื่องผีที่เคยได้ยินมาเองบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าไม่อาจทดแทนเรื่องราวจากผู้ฟังโดยตรงได้ เขาเริ่มคิดในใจว่าถ้ายังไม่มีเรื่องที่น่าสนใจ อาจต้องตัดสินใจปิดรายการเร็วขึ้นกว่าปกติ และแล้วในขณะที่รายการใกล้จะจบลง ก็มีโทรศัพท์สายสุดท้ายเข้ามา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องส่งด้วยเสียงที่ดูเหมือนก้องกังวานกว่าปกติ แม้แต่ผู้ช่วยดีเจที่กำลังง่วงนอนก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงนั้น ผู้ที่โทรเข้ามาเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง เสียงของเธอทุ้มต่ำและมีเอกลักษณ์ เธอไม่ยอมบอกชื่อหรือว่ากำลังโทรมาจากที่ใด เมื่อดีเจพยายามมาถาม เธอก็เพียงแต่เงียบไป แล้วค่อยๆเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความลึกลับ ในสายมีเสียงรบกวนคล้ายสัญญาณไม่ดีตลอดเวลา บางครั้งมีเสียงเหมือนลมพัดแรงๆ และเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกัน หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเล่าเรื่องอย่างช้าๆ เป็นประโยคสั้นๆที่ขาดหายเป็นช่วงๆ แต่กลับทำให้ผู้ฟังรู้สึกสนใจและอยากติดตาม หนูทำงานดึก เธอพูดแล้วหยุดเป็นระยะ ต้องขี่ถอผ่านทางเปลี่ยว เสียงของเธอเริ่มสั่นเล็กน้อย อากาศหนาวมากคืนนั้น ดีเจพยายามกระตุ้นให้เธอเล่าต่อ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ฟัง กรุณาเล่าให้พวกเราฟังต่อที แต่หญิงสาวกลับเงียบไปอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมและเสียงรบกวนในสายที่ยังคงดังก้องอยู่ ราวกับว่ากำลังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรอบตัวเธอในขณะนั้น หลังจากเงียบไปสักพัก หญิงสาวก็เริ่มเล่าต่อด้วยเสียงที่แผ่วเบาลงไปอีก หนูขี่ถอผ่านดอยสะเก็ด เธอพูดแล้วหยุดอีกครั้ง ทางนั้นมืดมาก ไม่มีไฟเลย เสียงของเธอเริ่มไม่มั่นคง แล้วหนูก็เห็น เธอหยุดพูดกระทันหัน แล้วมีเสียงสะอื้นร้องไห้เบาๆดังขึ้นในสาย จากนั้นก็เงียบไปอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงผู้ช่วยดีเจแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่กังวล พี่ครับ ผมว่าสายนี้แปลกๆนะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ควรวางสายได้แล้วครับ แต่ดีเจผู้จัดรายการกลับรู้สึกสนใจในเรื่องราว และต้องการให้หญิงสาวเล่าต่อ รอ เดี๋ยวครับ น้องผู้ฟังกำลังจะเล่าถึงจุดสำคัญ หลังจากนั้นเสียงของหญิงสาวในสายก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้สะอื้นอย่างน่าสะพรึงกลัว เสียงร้องไห้นั้นฟังดูโหยหวนและเต็มไปด้วยความกลัว มัน มัน ตามหนูมา แล้วพี่ เสียงของเธอสั่นระรัว มันตามหนูมาตลอดทาง ช่วยหนูด้วย แล้วเธอก็ร้องไห้ฮือฮืออย่างไม่หยุด เสียงร้องไห้นั้นฟังดูแทบไม่เหมือนมนุษย์ ราวกับว่ากำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ผู้ช่วยดีเจพูดขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงที่ตื่นเต้นกว่าเดิม พี่ครับ ผมทนไม่ไหวแล้ว สายนี้ไม่ปกติจริงๆ เสียงผู้หญิงคนนี้ มันไม่เหมือนคนเป็นนะครับ ในห้องส่งเริ่มมีเสียงโกลาหล มีเสียงเครื่องตกหล่นและเสียงก้าวเท้าวิ่งวุ่น เสียงผู้ช่วยดีเจ ร้องไห้สะอื้นดังขึ้น พร้อมกับกล่าวว่า ผมกลัว ผมขอออกไปข้างนอกนะครับ ดีเจผู้จัดรายการพยายามควบคุมสถานการณ์ น้องผู้ฟังครับ กรุณาระงับอารมณ์ก่อน แล้วเล่าให้ฟังว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่หญิงสาวกลับร้องไห้หนักขึ้น และพูดด้วยเสียงที่แทบจะเป็นละอองเสียง พี่ช่วยหนูมันกำลังจะมาถึงแล้ว แล้วเสียงในสายก็ขาดหายไปอย่างกระทันหัน เหลือแต่เสียงสัญญาณรบกวนที่ดังก้องอยู่ในห้องส่ง ในที่สุด ดีเจต้องตัดสินใจตัดเข้าสู่เพลงเพื่อยุดเรื่องราวอย่างเร่งด่วน เพลงที่เลือกก็เป็นเพลงเศร้าซึ้งที่เพิ่มบรรยากาศน่าหวาดเสียวให้มากขึ้นไปอีก ในสตูดิโอ ทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ทีมงานต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงงและหวาดกลัว ทุกคนต่างคาดเดาตัวตนของผู้โทรเข้า ว่าเป็นเพียงเรื่องตลกหรือเหตุการณ์ลึกลับอะไรสักอย่าง หลังจากรายการจบลง ทีมงานต่างก็เก็บของกลับบ้านด้วยความเงียบเหงา ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เช้าวันต่อมา เรื่องราวนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในเชียงใหม่ ในหมู่ผู้ที่ได้ฟังรายการสดเมื่อคืน ต่างก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนโทรมาถามสถานีวิทยุถึงชะตากรรมของหญิงสาวในคืนนั้น แต่ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง บางคนบอกว่าเป็นเพียงการจัดรายการที่สมจริงเกินไป บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณมาโทรร้องทุกข์ แต่ที่แน่ๆคือทุกคนต่างต้องการรู้ความจริง หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน รายการวิทยุก็ต้องหยุดออกอากาศชั่วคราว ด้วยเหตุผลทางการปรับปรุงรายการ แต่หลายคนเชื่อว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ในคืนนั้นนั่นเอง สองสามวันหลังจากที่มีหญิงสาวโทรเข้ามา ก็มีข่าวใหญ่ว่าพบศพหญิงสาวปริศนาถูกฆ่าทิ้งในพงหญ้าข้างทางบนถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด ข่าวนี้ทำให้ชุมชนตกอยู่ในความตื่นตระหนก สภาพศพเริ่มบวมเป่ง และสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน จากลักษณะศพคาดว่าถูกทำร้ายอย่างโหดร้าย ใบหน้าถูกทุบอย่างรุนแรง และมีร่องรอยการถูกบีบคอ ภายหลังมีการเปิดเผยว่าหญิงสาวคนนี้ทำงานกลางคืนแถวไนท์พลาซ่า คาดว่าถูกคนร้ายทำให้รถล้มแล้วฆ่าชิงทรัพย์ แล้วนำศพไปซ่อนในพงหญ้า เมื่อข่าวนี้ออกมา ผู้ที่ได้ฟังรายการรวมถึงทีมงานในห้องส่งต่างก็ตะลึง และต่างก็สันนิษฐานไปในทางเดียวกันว่า หญิงสาวที่โทรเข้ามาในรายการน่าจะเป็นคนเดียวกันกับผู้เสียชีวิต เพราะเธอต้องการให้คนรู้ว่าศพของเธออยู่ที่ไหน ตำรวจที่สอบสวนคดีให้การว่าศพถูกพบในสภาพที่ตรงกับคำบอกเล่าในรายการวิทยุทุกประการ ทั้งสถานที่และลักษณะการเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายได้ด้วยตรรกะปกติ ในกระทู้พันทิปมีผู้ใช้หลายคนยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง และยังมีผู้ที่อ้างว่าเป็นญาติของเหยื่อมาแสดงความเห็นด้วย แต่ผมเองก็พยายามมาหาคลิปเสียงหรือหลักฐานยืนยันแล้วไม่พบ อาจเป็นเพราะในสมัยนั้นการบันทึกรายการยังไม่เป็นที่นิยมเหมือนปัจจุบัน นี่คือเรื่องแรกที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้ จนกลายเป็นตำนานเมืองของเชียงใหม่ที่เล่าขานกันมาจนทุกวันนี้ เรื่องต่อไปเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ซึ่งเรื่องนี้ถูกส่งมาโดยคุณต้อย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นเขายังเป็นนักเรียนอยู่ และกำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมปลาย โรงพยาบาลแห่งนี้มีชื่อเสียงในทางไม่ดีในหมู่ชาวบ้าน เพราะเล่าลือกันว่ามีผีสิงมาก และมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ชาวบ้านมักจะหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลแห่งนี้ในเวลากลางคืน และถ้าจำเป็นจริงจริงก็มักจะไปเป็นกลุ่มใหญ่ คุณต้อยเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนสนิทของเขาชื่อว่าโบ๊ทขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังเลิกเรียน แล้วเกิดอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกคันหนึ่งในช่วงค่ำประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม โชคดีที่โบ๊ทใส่หมวกกันน็อกจึงไม่เสียชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส คุณต้อยซึ่งอยู่บ้านไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนอีกคนให้ไปช่วยเหลือ เขาจึงรีบขี่รถไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงก็เห็นโบ๊ทนอนอยู่บนพื้น มีเลือดไหลจากศีรษะและแขนขา โบ๊ทเป็นยังไงบ้าง คุณต้อยร้องถามด้วยความตกใจ โบ๊ทพยายามลืมตาแล้วกระซิบว่า หัวเจ็บมาก ช่วยด้วย คุณต้อยและเพื่อนคนอื่นๆ ช่วยกันพาโบ๊ทไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครปฐม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในขณะนั้น ระหว่างทางโบ๊ทเริ่มสลบไปเป็นครั้งคราว ทำให้ทุกคนเป็นห่วงมาก เมื่อไปถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลรีบนำโบ๊ทไปรักษาอย่างเร่งด่วน คุณต้อยและเพื่อนรออยู่ที่ห้องรับรองด้วยความกังวล โรงพยาบาลแห่งนี้ให้ความรู้สึกเก่าแก่และหนาวเย็นผิดปกติ แม้จะเป็นคืนที่อากาศไม่เย็นนักก็ตาม หลังจากรออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง หมอก็ออกมาบอกว่าบาดแผลไม่ร้ายแรง แต่มีอาการกระทบกระเทือนทางสมอง จำเป็นต้องนอนพักสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสักสองถึงสามวัน พยาบาลจึงเข็นโบ๊ทไปที่ห้องผู้ป่วยรวม ซึ่งอยู่ที่ชั้นสามของตึกหลังเก่า ตึกนี้ดูเหมือนจะไม่ได้รับการเรโนเวทมานานแล้ว ผนังมีรอยแตกร้าวหลายแห่ง และมีกลิ่นอับชื้นลอยอยู่ในอากาศ คุณต้อยบอกกับโบ๊ทว่า เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปอาบน้ำและเก็บข้าวของก่อน พรุ่งนี้เช้าจะมานอนเป็นเพื่อนเธอที่นี่ โบ๊ทจับมือคุณต้อยแล้วบอกด้วยเสียงอ่อนแรง อย่าทิ้งฉันไปนะ ฉันกลัว คุณต้อยปลอบโบ๊ทว่า ไม่เป็นไร ฉันสัญญาว่าจะกลับมาอย่างเร็วที่สุด แล้วเขาก็จากมาโบ๊ทกลับบ้านด้วยความกังวลใจ เช้าวันต่อมา คุณต้อยก็ไปนอนเฝ้าโบ๊ทตามสัญญา เขานำเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวมาเป็นจำนวนมาก เพราะตั้งใจจะนอนอยู่เป็นเพื่อนโบ๊ทจนกว่าเขาจะหายดี ในวันนั้นโบ๊ทดูอาการดีขึ้นมาก สามารถนั่งพูดคุยได้ปกติ และสีหน้าที่ซีดเซียวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ คุณต้อยรู้สึกโล่งใจที่เห็นเพื่อนเริ่มฟื้นตัว เมื่อถึงเวลาบ่าย โบ๊ทสามารถลุกนั่งได้เองและเริ่มหิวอาหาร ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี คุณต้อยจึงคิดว่าอาจไม่จำเป็นต้องนอนเฝ้าตลอดคืนแล้ว โบ๊ทฉันคิดว่าวันนี้เธออาการดีขึ้นมาก ฉันอาจกลับบ้านไปนอน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ คุณต้อยเสนอ แต่โบ๊ทกลับจับแขนคุณต้อยแล้วบอกด้วยเสียงที่กังวล อย่านะ ต้อยนอนเป็นเพื่อนฉันอีกคืนเถอะ ที่นี่มันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่คืนที่แล้ว คุณต้อยเริ่มสงสัยจึงถามตรงๆ เกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โบ๊ทมองไปรอบๆแล้วกระซิบเบาๆ เมื่อคืนตอนนอนอยู่ ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ใต้เตียงตลอดเวลา บางครั้งเหมือนเสียงคนค่อยๆแทะกระดูก บางครั้งเหมือนเสียงลากสิ่งของ คุณต้อยพยายามมองใต้เตียง แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ เธอคิดไปเองหรือเปล่า อาจเพราะเธอยังเมายาอยู่หรือไม่ก็เป็นผลจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่โบ๊ทยืนยันว่า ไม่ใช่แน่นอน ฉันได้ยินชัดมาก และเสียงมันเคลื่อนไหวไปมาทั่วใต้เตียง ราวกับมีสัตว์อะไรสักอย่างอยู่ใต้นั้น คุณต้อยโกรธมาก แต่ก็อยากพิสูจน์ความจริง จึงตกลงที่จะเฝ้าสังเกตโบ๊ทต่อไป คืนนั้น คุณต้อยวางที่นอนลงบนพื้นข้างเตียงโรงพยาบาล ตั้งใจฟังอย่างตั้งใจว่าเสียงที่โบ๊ทบรรยายนั้นเป็นจริงหรือไม่ พอตกกลางคืน อากาศในห้องผู้ป่วยเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ แม้จะเป็นฤดูร้อนก็ตาม โบ๊ทหลับไปแล้ว แต่คุณต้อยยังนอนตาค้างอยู่ เพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับบรรยากาศโดยรอบ ประมาณตีสอง คุณต้อยเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจริงๆจากใต้เตียง เสียงนั้นคล้ายกับการขยับตัวของสัตว์ขนาดเล็ก แต่ก็มีบางครั้งที่เหมือนเสียงคนกระซิบ เมื่อเสียงดังขึ้น คุณต้อยตัดสินใจลุกขึ้นและใช้ไฟฉายส่องดูใต้เตียง สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจสุดขีด มีชายสูง อายุคนหนึ่ง นั่งคุกเข่าอยู่ใต้เตียง ใบหน้าสีเสียว ดวงตากลวงเปล่า และเขากำลังค่อยๆแทะกระดูกไก่ที่เขาถืออยู่ในมือ ชายคนนั้นหันมามองคุณโต รอยยิ้มร้ายกาจปรากฏบนใบหน้าของเขา จากนั้นก็ค่อยๆหายไปในความมืด คุณโตรีบปลุกบอทและบอกให้เขาเก็บของทันที อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น โบ๊ทยังงัวเงียถาม อย่าถาม เก็บของเร็ว เราต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ คุณต้อยพูดด้วยเสียงที่สั่นระรัว พวกเขารีบวิ่งออกจากห้องผู้ป่วย โดยทิ้งข้าวของบางส่วนไว้บีไฮ ระหว่างทางลงบันได คุณต้อยได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ตามมาจากข้างหลัง เมื่อพวกเขามาถึงล็อบบี้ พยาบาลพยายามห้ามพวกเขา แต่คุณตอยและโบเตอร์ยืนกรานที่จะออกจากโรงพยาบาลทันที โดยไม่สนใจคำแนะนำของแพทย์ เช้าวันต่อมา โบ๊ทถูกพาไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งอื่น และพบว่าอาการไม่น่ากังวลอีกต่อไป หลังจากนั้นประมาณสองปี โรงพยาบาลแห่งนั้นก็ปิดตัวลง เพราะไม่มีใครกล้าไปใช้บริการอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันอยากจะแบ่งปันให้คุณฟัง มันบอกเราว่าบางครั้งสัญชาตญาณและการรับรู้ของเราอาจบอกล่วงหน้าถึงอันตรายที่มองไม่เห็น เพื่อนเพื่อนคนไหนมีประสบการณ์หลอนๆ อยากแบ่งปัน ส่งมาได้ที่อีเมล ผมจะนำไปเล่าในพอดแคสต์ต่อ สำหรับใครที่ฟังใหม่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ